เฮ้ยเฮ้ยฟังกูบ้างไหมฮะ
อะไร
อะไรกัน
อะไรของแก
มึงจะมาโวยวายอะไร แกกเรือเข้ามาเนี่ยมาไหว้ศพเนี่ยมึงมาอะไรกันเนี่ย
พี่
โจป้าป้าไปไหว้ศพไปคอยป้า
ท้องเองท้องเองค่ะพี่
มาแล้วเหรอไอสัตว์
ท้อง
เฮ้ยค้างค้างเอ้ยคุณค้างเหรอเนี่ย บ้าเหรอคุณค้างนี่เขาต้องใส่เพชรใส่ทองเต็มตัวเลย คุณค้างอะไรกลับมาสภาพยิ่งกว่าขอทานอีกมึงเหรอ
เขาเขาทิ้งฉันไปแล้ว
ดีแล้ว ใครเขาจะมาเลี้ยงมึงอีกคนลืมตัวไอ้วัวลืมตีนอีกคนเนี่ยละคุณอย่างมึงอะ
ฉันขอโทษนะพี่
สิบนิ้วของมึงมันไม่มีค่าเลยครับ
ฉันขอโทษ
อย่าอย่า
ฉันขอโทษ
แม้กระทั่งแม่มึงยังลืมได้อะนับภาษาอะไรกับพวกกูคุณครับมึงจำไว้นะ บ้านนี้ไม่ต้อนรับคนอย่างมึงแล้ว จะไปไหนก็ไป
ฉัน
ไล่มันออก
โวยวายอะไรวะออกมาไงเล่า.
ไม่ถอด